ครับสวัสดีชาวโซเชียล motherfucker ทุกคนวันนี้ก็พวกเรา 2000 studio อีกเช่นเคย วันนี้เป็นวันที่ไม่รู้จะทำอะไร แล้วเราก็เห็นบรรยากาศและอากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างร้อนสักนิด แล้วก็เลยคิดว่าจะไปทำเมนูที่มันมีความเผ็ดร้อนสักนิดนึง นั่นคือเมนูอะไรคุณเด็กข้างบ้าน
ผัดมาม่า
ไข่ข้น ก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไปเลย หัวคือหยองใช่ป่ะมือนี้ วันนี้ก็ไม่ได้เซ็ตผมนะทุกคน หัวก็จะยังหยองหน่อย อันนี้เป็นเด็กข้างบ้านนะทุกคน น้องมาอยู่ด้วยช่วงปิดเทอม พ่อแม่น้องเขาไปทำงานนะ ก่อนเดี๋ยวเรามารอน้ำเดือดแล้วใส่เส้นมาม่าลงไปลวกกันนะ ทุกคนน่าจะรู้แหละผัดมาม่าแล้วผัดมาม่ามันทำอะไรยากเราใส่ มาม่านะใส่ลงไป
ไปเลย
ตอนนี้ทุกคนเส้นมาม่าเราก็กำลังสุกได้ที่แล้ว เราจะเส้นมาม่าเราขึ้นน้ำพักไว้ก่อนนะ เราจะไม่ให้มันเหนียวให้มันสุกเกินไป เพราะเราจะเอามันไปผัดอยู่เดี๋ยวมันจะเละเอา เราก็จะใส่น้ำมันไปสักนิดนึงนะทุกคน เพราะเราจะผัดมาม่ากัน เอาลงมา นี่ก็จะมีวายกระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะ ผัดไปให้มันหอมมันทุกคน วาย น้ำมันมันฟงอ่ะ ต่อไปใส่เส้นมาม่า แสบตามาก ใส่ลงมาเลย ต่อไปใส่เครื่องปรุงกัน ใส่ลงมาเลยเจ้าเขียว อู้ไฟแรงมาก อันนี้เป็นมาม่ารสหอยลายผัดฉาทุกคน อันนี้น่าจะเป็นพริกเผา นี่เป็นพริกเผา อันนี้เป็นเครื่องปรุงมันเอา รอ จากที่เราใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วทุกคนเราก็จะมาใส่ โหระพากันนะ เดี๋ยวเราผัดให้มันเข้าเครื่องปรุงก่อน เรานะรอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอเรียง มันจะยิ่งรอริงมันต้องหันลิงนะ ตามมา ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะทุกคน ใส่ลงมา ทำไมน่าจริงจังจัง น้องเขาน่าจริงจังมากทุกคน ใส่ไม่ได้ไปบ้าๆจะตีกระทะเอ้ยรูดมาเนี่ยรูดมาเลยรูดไปรูดไปเลยไป เมนูไข่ข้นของเราทุกคน วันนี้เราใช้ไข่ไก่ไปทั้งหมด2 ฟองนะ ดูการตอกไข่ของน้องเขาจะกราบโอ้พระเจ้ามันช่างสุดยอด โอ้ ต่อไปเราจะตีไข่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะตีมันเนียนๆเลยนะหนู ต่อไปทุกคนเราก็จะมาทำเมนูไข่ข้นเพื่อเอาไว้ราดหน้าผัดมาม่าของเรากันเราจะใช้ไฟอะไรเราใช้ไฟที่ไม่ค่อยแรงขนาดนั้นนะ ใช้ไฟอ่อนๆนะทุกคนเดี๋ยวไข่เราจะไหม้ก่อนตอนนี้ทุกคนเราก็ได้ทำการใส่น้ำมันลงไปในกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เราจะใช้น้ำมันในปริมาณที่ไม่เยอะใส่นิดเดียวเพราะเราทำไข่ข้นนะเทไข่ลงมาเลยจ้าเนี่ยไข่ที่เราตีไว้ ลงมาเลย โอเคโอ้โหสีสันมันก็ดูโอเคนะ ได้แล้วนะทุกคนนี่ก็คือหน้าตาไข่ข้นของเรา เดี๋ยวเราไปโปะใส่กับผัดมาม่าของเราดีกว่ามันจะออกมาน่าทานสักแค่ไหนกันไปกันเลย กึบ นี่ทุกคนนี่คือหน้าตาของผัดมาม่าไข่ข้นเราเอง ว่ามันก็ดูน่ากินใช้ได้นะเดี๋ยวไปให้น้องชิมกันเลยดีกว่า
ไปเลย
มาเราให้น้องชิมเลยดีกว่า นี่หน้าตาคนชิมนะครับ อร่อยเปล่า โอ้ผมมีในรูปของเรานะ อร่อยไหม เยี่ยมเลย อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าเราจะทำเมนูอะไรกัน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็บ๊ายบาย